เอาละครับ วันนี้เราจะมาเล่นเป็น ฆาตกรผมว่าเล่นนานไปหน่อย เล่นไปวายแหละดีละ เป็นผีดีกว่า ดุกว่าเยอะเลย นี่อะไรอ่ะ แต้มแลกของ เอ๊ะเรื่องไหน อ๋อของของรางวัล นิดๆหน่อยๆก็เอามา แจกมาแจกมาดี ก่อน แจกรับของ เราไม่มีใช่ไหม เป็นแบบนั้นก็ใช้ถ้วยไปก่อนนะถ้วย คุ้มสุดละใช้ถ้วยไหม เอ๊ะแต่ก่อนหน้านี้มันปรับมาใหม่ไฟฉายสามารถส่องแบบลากอัดหน้าผีได้เลย อันนี้อันนี้น่าสนนี่น่าสน อืม ถามว่าโบโล่ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นโบโล่ละ ไหนวะ ต้องการไฟฉายนี่ ประมาณนี้คิดว่าจะรอดไหมเนี่ย เล่นจู๊กน่าจะ ไหวอยู่ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจู๊กไหวไหมถ้าเจอตัวละครแปลกๆฆาตกรแปลกๆ เดี๋ยวมารอดู โอ้ อุ้ยเร็วมากเลยโอ้ชุด พี่แกนี่จัดเต็มมากเลยชุด หาวแป๊บ โอ้มีคนจุติแล้วหนึ่ง โอ้ชิบหายแล้วเดอะเลด โอ้ทำไมต้องมาเจอ ตัววินวอล์ก เย็นแค่ แล้วดูสภาพตัวเรา <laughs> นี่เวลสิบสาม แล้วมาเจอตัวแบบนี้ เอฟ ซี สิบแปด ชุดพี่เทศจ้ะ ทองอารามซะด้วย เหลืองเชียว โอ้โหแล้วก็ได้ด่าน ลงแสดงการบำบัด มีห้องอ้าวหวัดดี หวัดดี หวัดดีเพื่อน ไปผ่านไฟ เพื่อน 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 <laughs> ไม่ ขอละอย่าฟาดหลัง ยังไม่อยากให้โดนเคี่ยน คุณหมอ ใจเย็นๆ โอเค หลอกล่อ หลอกล่อได้ผลเหรอ ใช่ไหม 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 ใจเย็น คุณหมอ โอ้ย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 ติดติด เอ้า ไม่ไล่ ทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ ไปดีกว่า เราหาเครื่องปั่นไฟปั่นดีกว่า ไม่โดนแล้วหนึ่ง เพื่อนจะมาแล้วอ้าวมาคนเดิมเลย มาเราปั่นไฟดีกว่า เพื่อนหาย ปั่นเครื่องก่อน ไม่ เพื่อนมาช่วยปั่นหน่อย ไม่เหรอเพื่อน สวย ฆาตกร เจอแล้ว ยังไง บอกให้ เพื่อน คนต่อไปที่เราแล้ว เลย โดนตบ ดี ไว้ ดี วอล์กแล้ว ไปหาเพื่อนดีกว่า เพื่อน ผมกำลังไปหา อดใจไว้ แขวน ยังไง ฆาตกรฆาตกรอยู่ข้างหลังไม่ได้ไม่ได้ ย่อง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 ไปย่องไป ย่องย่อง ค่อยๆย่อง เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอานะอย่ามาโผล่โผล่ตรงนี้นะไม่ดี ชิบหายละ เสียงอัดติด โอ้ เหมือนจะเจ็บหนักซะด้วย แล้วผีอยู่ไหนอะ โอ้เช็ดแหม อืม อ่าโดดข้าม ถ้าโดดข้าม ตกใจหมด ก็ว่าผีหาย ยังไง ยังไงเนาะ เคาะป้องป้องป้องไม่รู้เลย อ่ะ หาย แล้วกัน ทางที่ดีละ แล้วก็ซ่อมต่อไป เดียวหมอ มีเครื่อง เครื่องอยู่ครับ จังหวะนี้ ก็ ก็เกมนี้ง่ายๆเลย ฆาตกรจะ แบบ แบบเจอ ก็กดดัน ไล่อยู่คนเดียวเลย ที่เป็นสองสามคนไม่ไล่ ไล่ตัวผมเหี้ยเลยเลย แล้วเอาจนตายด้วยนะโหแค้นจัด ไม่งเอ้ยซอมบี้อืมเอออัดดินเน้นหน่อยไม่เอ้ยเอออะไรประมาณนี้ เจ็บมากเลยคือแบบหัวร้อนมาก นอนซะละ เปิดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตาย อ้าวโมลี่เลยเหรอ เดี๋ยว อ๋อมัน ขึ้นสองเฟส ฟาดลมไปหนึ่งตามมาน้อง ฆาตกร ฆาตกรมีแสงไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ แสบตาบ้างเลยหรือเพื่อน เฮ้ยฆาตกรเอา แสงมา ไม่ งี้ฉันกระโดดตีฟรีดิ ไม่นะ เหมือนเขากำลังผูกโผล่ ไม่ ถ้าติดติด เอ้า ตรงนี้ไม่ได้เปิด ชิบหายละ เพื่อน ทางออกอยู่ไหน ทางออก ทางออก นี่หรือเปล่า เพื่อนเรามาแล้ว อีกฝั่งแม่งไม่ได้เปิด ชิบหายกู โห ได้ล็อกแผลไปดิ รอดกลับมาแบบสามสิบสอง แหวะแผลนี่เวอร์วาหมดเลยนะ <laughs> อ่า ได้มา สาม สองจุด เฮ้ย สองหมื่นสาม โอ้ นี่ไง คุณปรับตัวเข้ากับแสงสว่างได้ ต่างจากอสุรกายแห่งม่านหมอกตนอื่น คุณมีภูมิคุ้มกันต่อเอฟเฟกต์สถานะตาบอด อืม ก็ว่าทำไมฉายไม่ติดเลย บ้าจริง ถ้ากดไลค์กดไลค์กดไลค์เดี๋ยวหาว่ากดไลค์ โอเค เนี่ย เจ็บหลังอยู่เหมือนกันนะ โดนเคี่ยนไปสองที ทีสองที อันนี้อะไร หลังจากสตัน อ๋อ ซ่อนรอยขีดข่วนเป็นเวลาหกวิ อันนี้อะไร ตัวคุณสามารถจำลองร่างกาย เอ้ย ร่างกายภาพให้ผู้อื่น เอ้ย ให้ผู้ที่ตกอยู่ในอันตรายเห็นได้ อ๋อ ถ้ามีคนเจ็บในรัศมี หกสิบสี่ เขาจะเห็นออร่าเราเป็นสีเหลืองๆ แล้วก็เราก็จะรักษาคนเจ็บ สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้คอมโบ คอมโบด้วยนะเนี่ย ถือว่าดี ถือว่าดี เออ ดีมาก เดี๋ยว รับก่อน นะ thank you หลายๆ ได้มาสอง รับของ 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 ของฟรี โอเค สิบห้านาทีเดะ ดังนั้นก็ขอจบเท่านี้ก่อน เอาไว้เล่นตาอื่น แล้วจะลงใหม่เรื่อยๆ โอเค บายบายครับ จุบุจุบุ